สวัสดีค่ะ ร้านลูกไม้ไทยค่ะ วันนี้มีเสื้อลูกไม้มาลงใหม่นะคะ เป็นลูกไม้อิตาลีค่ะ เป็นเนื้อ cotton นะคะ เนื้อนุ่มค่ะ ส่งมาใหม่เลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นกระดุมหน้าค่ะ นี่ค่ะ ลายสวยมากเลยค่ะ เป็นคอกลมนะคะ ตรงคอนี่แต่งระบายนกไม้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นดอกไม้อะค่ะ รุ่นกระดุมนะคะ ด้านหน้าจะเป็นทรงปล่อยนะคะ ค่ะ ด้านหลังจะตีเกล็ดคู่ค่ะ เกล็ดคู่หลังนะคะ สวยมากเลยค่ะ สะดวกในการใส่นะคะ มาดูแขนค่ะ แขนจะเป็นตรงยาวห้าส่วนนะคะ แล้วก็ระบายปลายแขนนิดนึงค่ะ สไตล์คล้ายทรงเอนะคะ ค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เวลาใส่นะคะ เนี่ยค่ะ แขนจะบานนิดนึงนะคะ ไม่เยอะมากค่ะ สวยค่ะ ใส่กับกางเกงผ้าถุงได้นะคะ มีสีมาตามนี้เลยค่ะ มาทั้งหมดสี่สีด้วยกันค่ะ มีสีขาวนะคะ สีชมพูกะปิค่ะ สีม่วงกลีบบัวค่ะ แล้วก็สีส้มนะคะ ส้มโอรสค่ะ สีสว่างมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ เนื้อลูกไม้นุ่มนะคะ ลูกนี้ใส่ไม่คันค่ะ ตัวซับในเป็นผ้าลินินนะคะ ค่ะ ลูกนี้ขายอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ช่องทางในการเลือกดูค่ะ ช่องทางแรกเข้าไปใน Facebook พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยจันทับทิมนะคะ ช่องทางที่สองเข้าไปใน YouTube ค่ะ พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยเข้าไปได้เลยค่ะ ใน YouTube จะมีทั้งแบบเสื้อกระเป๋าถือพร้อมกับผ้าถุงนะคะ ช่องทางที่สามเป็นไลน์ส่วนตัวของแม่ค้าค่ะ พิมพ์เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม เก้า สี่ ห้า ห้า แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ อาทิตย์หน้าแบบใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอย่าลืมติดตามรับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ